นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกแรกแหกหมาน โอ้โห เป็นปุ่มนี่ค่ะ ไปค่ะ ต่อ ต่อ เผื่อได้ โอ้ย มา มันออกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเรามาไม่ทันเขาเนาะ โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ ดู มันขึ้นแล้วนะคะ สงสัยมาไม่ทันเขา ขึ้นตามป่าหญ้านี่ค่ะ ป่ามอส นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาไม่ทันเขาจริงๆ นะคะ สงสัยเขาเอาไปหมดแล้วนี่ นี่กำลังที่มีนี่ค่ะ นี่อะไร เขาเตะมันมั้งคะนี่ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเขาละนี่ เอ้ย มาบ่ทันเขาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สงสัยเขามาหาแล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดินมาจนสุดละ ได้ตรงนี้ละค่ะนี่ สี่ห้าดอกค่ะ เนาะ บ่มีค่ะ มันมีนั่นแหละ แต่เราสงสัยมาช้าค่ะ เขาเก็บไปหมดละ ยังลอดหูลอดตาเขาอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ป่ามันนะ มันต้องมาตอนเช้านะคะ ก่อนไก่ขันเหมือนบ้านเรานะ <laughs> นะคะ ถึงจะหมานเจอนะคะ ไปค่ะ เราไปดูเห็ด ไปตรงป่าตรงนู้นอีก เห็ด เรียกอะไรนะ เห็ดเหลือง เห็ดมันปูค่ะ เห็ดผึ้งคงหมดแล้วนี่ค่ะ ป่าเขา มันกำลังเป็นเบี้ย โอ้ย เห็ดเหลืองมันนี่ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เห็ดอะไรนะ เขาเรียกเห็ดไอ้คันธราน้อยนี่ค่ะ โอ้ย ดูค่ะ นี่กำลังเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยเลย เห็นไหมคะ อุ้ย หล่น ถุงนี้ค่ะ ดอกน้อย นี่ค่ะ ออกนี่ เห็ดคันธราน้อย เออ มันออกแล้วว่ะ นี่ เห็ดมันปู นี่ ดอก นี่ค่ะ โอเค เห็ดอันนี้ก็ออกแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ผึ้งค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ เดินไปตรงนี้ก็จะถึงรถละ นาคงต้องขอจบคลิปแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าก็พอป่นอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้เห็ดผึ้งนะสามสี่ดอก แล้วก็เห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันออกแล้วนะคะ แต่ว่าเรามาไม่ทันเขาเนาะ เขามาเก็บก่อนนั่นแหละค่ะ สงสัยจะพวกโปแลนด์พวกต่างด้าวนั่นแหละ เดี๋ยวนี้พวกต่างด้าวมันเยอะๆค่ะเพื่อนๆค่ะ หาจะมาหาทันเขาน่ะ ยากค่ะ ถ้าเราทำงานน่ะ เราต้องเอางานหลักเราก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะการทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เราจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขนะคะ นี่ค่ะ เดินไปตรงนู้นก็จะถึงรถนะแล้ว มันยัง ที่จริงเราไปได้อีกฝั่งนึง ฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่านะไม่มีเวลาละ เดี๋ยวมันจะมืดค่ะ หน้านี้มันมืดเร็วค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาแค่พอกินพอหิ้วนะคะ ไม่ได้แจกใครหรอกค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะนี่ สามสี่ดอก น่าจะเป็นเห็ดไอเห็ดก่อเห็ดเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นคนละสีกันนี่ค่ะ มันดอกมันเล็กนะไม่เอา ถ้าดอกใหญ่ๆนะก็จะเอานะคะ บ๊ายบายค่ะ
Nogle værelser på hotellet og går derop. Og tidligt næste morgen, så tager man hjem. Christina Bloch og hendes 12-årige datter, som bor hos hende, de tager hjem til deres villa. Og på et tidspunkt, så er det telefonen, der ringer.